สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มาเป็นนายแบบใช่ไหม
ถูกต้องครับ มาร่วมกับเซ็นทรัลชิดลมครับ
ครับ แต่นายแบบคราวนี้ไม่ปกติ เพราะว่าเรามาพร้อมกับลูกสิงโตใช่ไหม
ถูกต้องครับ ก็พี่นุ่นครับจะมากับลูกสิงโตครับ
ครับ แล้วเราก็จะได้แบบเห็นสัตว์อยู่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นครับ มีทั้งม้า ลูกสิงโตนะครับ มีทั้งช้างนะ เรียกว่ารวมมาไว้ด้านหลัง แล้วมีลิงด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เชื่องมากครับ
น่ารักมากตัวเล็กๆใช่ไหม
น่ารักมากครับ ทุกคนทุกตัวนี่ฝึกมาดีเพื่อเป็นนายแบบนางแบบโดยเฉพาะเลย
ครับ แล้วพอมาดูอย่างนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบเราได้แบบแฟร์เป็นแบบต้องเรียกว่าเป็น circus ครั้งยิ่งใหญ่เลยจากฝรั่งเศสมาให้โชว์ถึงเมืองไทย
ตื่นเต้นนะครับว่าทุกทุกโชว์เนี่ยออกมาเนี่ยว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็สัตว์ที่เอามาร่วมโชว์เนี่ยก็เชื่องแล้วก็แสนรู้มากๆนะครับ มาประกอบโชว์นี่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
ครับ
สุดยอดเลยฮะ
ถามนิดนึงดีกว่า ชุดที่ใส่เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ร้อนมากๆครับร้อนตั้งแต่หลังเวทีนะฮะ
เหงื่อ เหงื่อจะออกตอนนี้มากเป็นพิเศษบ้าง
ออกอยู่ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น gladiator ครับ
อ๋อ นี่คือ gladiator
ใช่ครับ คอนเซปต์ของเราคือ gladiator
อืม
นะเป็น gladiator ร่วมกับแล้วก็ circus อะไรอย่างเงี้ยครับ
โหดูยิ่งใหญ่มากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ ใส่นี่หนักไหมครับเนี่ย
ไม่หนักเลยครับ ไม่หนัก ความจริงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยผมถือว่าเยอะที่สุดแล้ว
ครับ ใช่
คือทั้งงานนี้เขาเป็นแบบ summer ชุดว่ายน้ำเลย
อย่างคุณนุ่นอย่างนี้ใช่ไหมใส่
ใช่ โอ้โหทั้งพี่พิมพ์ทั้งพี่นุ่น
ครับ
แล้วก็มีแบบนายแบบนางแบบอีกมากมายโอ้โหผมเห็นแล้วแบบ
มึนเลย
อยากเป็นแบบนั้นบ้าง อยากหุ่นแบบนั้นบ้างนะครับครับ
แล้วนี่รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานต้องบอกว่าแบบเป็นการเดินแฟชั่นโชว์ครั้งแรกเลยป่ะกับ circus
ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ ก็รู้สึกดีมากๆครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากงานนี้ เยอะแยะมากมายทั้งกายกรรมโชว์ ทั้งเดินแบบจากทั้งไทยและก็ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่ถามเราดีกว่าว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ได้ดู circus เนี่ยจำได้ไหมว่าเมื่อไหร่
จำไม่ได้
นานมากเลยอะ
<laughs> นานมากแล้วครับ ก็แบบยินดีที่แบบได้มาร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นงานแบบจัดงานใหญ่มากๆ ที่เซ็นทรัลชิดลมเลย
สุดยอดจริงๆนะครับ
สุดยอดมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ